วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับว่าการวางแผนเกษียณรวยนะครับด้วยเงินปันผลหลักแสนจากเงินออมเพียงหลักพันเนี่ยเราสามารถทำมันได้จริงไหมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ผมเชื่อว่าที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถหลุดกับดักความยากจนได้นะครับหรือไม่สามารถเกษียณแล้วมีเงินใช้อย่างสบายใจได้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่เขาเหล่านั้นไม่มีเงินนะเอาจริงนะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเงินลงทุนหรือไม่มีเงินทำอะไรนะครับแต่มันคือสองสิ่งนี้ต่างหากครับก็คือข้อที่หนึ่งคนเหล่านี้ครับไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้วิธีการ หาเงิน นะครับว่ามันจะหาเงินได้อย่างไร ถูกไหมจะหาเงินมากๆได้ยังไงบ้างอ่าถูกไหมครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ สอง หรือบางคนที่พอมีเงินมากแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้วิธีการที่จะเอาเงินก้อนนี้ไป ต่อยอด อย่างไร นะครับมันเลยเป็นประเด็นครับที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่สามารถเกษียณรวยได้อย่างสบายใจคำว่าเกษียณรวยของผมหมายความว่าเราสามารถเป็นอิสระทางการเงินนะครับคือหมายความว่าเราสามารถอยู่เฉยๆได้เราสามารถทำสิ่งที่เรารักหรือทำสิ่งที่เราอยากทำอะไรก็ได้โดยที่สิ่งเหล่านั้นเราสามารถทำได้แบบใจจริงโดยที่ไม่ต้องให้เงินมาเป็นข้ออ้างหรือมาเป็นเหตุผลให้เราต้องทำมัน นึกออกไหมครับทำด้วยความสุขทำด้วยความอยากทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้ามันมีการนะครับให้เงินมาเป็นส่วนประกอบในการที่เราจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแม้เพียงสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับผมมองว่าเราก็ยังเกษียณได้อย่างไม่สบายใจ นึกออกไหมวันนี้นะครับถ้าเราสามารถตอบคำถามข้อที่หนึ่งได้ว่าเฮ้ยเราจะหาเงินอย่างไรได้บ้างนะครับข้อที่หนึ่งมันช่วยให้เรามีเขาเรียกว่ามีเงินใช้จ่ายนะครับหรือมีเงินมากขึ้นนะครับมีเงินใช้จ่ายมากขึ้นนะ แต่ประเด็นอยู่ที่ข้อที่สองตรงนี้นะครับว่าถ้าเราสามารถตอบคำถามข้อที่สองนี้ได้ว่าแล้วเราจะเอาเงินที่เราหาได้มากๆเนี่ยไปต่อยอดให้มันเกิด auto income ต่อยอดทำให้เราสามารถเกษียณรวยได้อย่างแท้จริงเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างข้อนี้ต่างหากครับถึงจะทำให้เราเกษียณได้อย่าง ไร้กังวล ไร้กังวลเลยนะถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้นะครับเราจะคุยกันข้อที่สองนะผมคงไม่ขอพูดถึงข้อที่หนึ่งนะเพราะว่ามันจะยาวกันมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันถึงว่าถ้าวันนี้เรามีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับเราทำงานหาเงินมาทั้งชีวิตนะครับหรือวันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นในการทำงานก็ตามนะครับแล้วเราสามารถบริหารจัดการให้ค่าใช้จ่ายเรามีเหลือเก็บได้ประเด็นคือเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดอย่างไรนะครับจะทำยังไงให้เราสามารถเกษียณรวยได้ด้วย การมีเงินปันผลเป็นหลักแสนต่อปีนะครับจากเงินออมเพียงแค่น้อยนิดโดยใช้แค่หลักพันเท่านั้นเองโอเคเนาะ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับเราต้องเข้าใจเขาเรียกว่า wealth model นะครับหรือโมเดลของความมั่งคั่งนะครับผมใช้คำว่า wealth นะครับ wealth model นะ ที่นักลงทุนรายใหญ่หรือคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการบริหารจัดการเงินนะครับผมไม่ใช่คำว่าการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราประสบความสำเร็จมันเป็นแค่ part หนึ่งของการเงินทั้งชีวิตนึกออกไหมมันเป็นแค่ part หนึ่งเท่านั้นแต่วันนี้หลักการในการสร้าง wealth นะ สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตเราเนี่ยมันมีโมเดลมากกว่านั้นมันมีภาพที่ใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือว่าสมมุติวันนี้นะครับนี่คือตัวเรา นะวันนี้เรา ไปทำงานถูกไหมทำงานในอาชีพของเรานะไม่ว่าจะเป็นงานประจำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายทำออนไลน์ทำอะไรก็แล้วแต่เราทำงานสิ่งที่เราได้กลับมาไอ้ความสุขเราไม่ต้องพูดถึงนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องการเงินเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้กลับมาคือตัวเงินถูกไหมครับ คือตัวเงินหรือรายได้ที่กลับมาให้เรา ทีนี้คำถามต่อไปคือว่าแล้วเงินเราไปไหนล่ะผมมองว่ามันก็ออกไปสองทางสองภาพใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือ ไปเป็นการออมถูกไหมสองออกมาเป็น ใช้จ่าย ถูกไหมครับรายได้ที่เราได้มาส่วนหนึ่งเราก็ใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งเราก็ไปเก็บออมถูกปะเพราะฉะนั้น part ต่อมาก็คือว่าไอ้เก็บออมเนี่ยนะครับ ถ้าเรา เอาไปลงทุน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็การลงทุนของเราก็จะเกิดเขาเรียกว่าดอกออกผลถูกไหม หรือง่ายหรือเกิด income นะครับเดี๋ยวผมใช้คำว่าดอกก็ได้หรือดอกเบี้ยหรือเงินปันผลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น income กลับมา ไอ้เงินตัวเนี้ยทำไงครับ มันก็จะกลับมาเป็นในส่วนของ ช่วยให้เรา แบ่งเบาภาระในค่าใช้จ่ายถูกไหมหรือว่ากลับมาทำให้เราออมเพิ่มมากขึ้นได้ พอเห็นโมเดลไหมครับ wealth model มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับเราแค่ต้องเข้าใจภาพนี้แล้วก็ทำตามภาพภาพนี้ให้ได้ เราทำงานหาเงินมาถูกไหมหาเงินมาปุ๊บแบ่งสองส่วนใช้จ่ายส่วนหนึ่งออมส่วนหนึ่งออมเสร็จเอาเงินที่ออมเนี่ยนะครับ ไปหาทางต่อยอดในการลงทุนเพื่อให้เกิด เงินเพิ่มมากขึ้นถูกไหมเพื่อให้เกิดเงินหรือดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นหรือเงินปันผลเพิ่มมากขึ้นหรือค่าเช่าเพิ่มมากขึ้นนะครับทำยังไงได้ให้มันเป็น auto income สิ่งสำคัญตรงนี้คือต้องเป็น auto นะ ไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าเราต้องไปลงแรงมันเพิ่มทำอะไรมันเพิ่มอีกเยอะแยะมหาศาลกว่ามันจะได้มาต้องเป็น auto จริงๆแล้วตรงนี้ให้มันกลับมา ผลิตเป็นเงินออมผลิตมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับเรา ช่วยแบ่งเบาของเราวันและเมื่อวันหนึ่งที่ เงินไอ auto ตรงนี้สมมุติว่าค่าใช้จ่ายทุกวันนี้เราอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน นะครับ แล้ว auto income เราสามารถเมื่อไหร่ที่มันสามารถเป็น ห้าหมื่น บาทต่อเดือนได้เป็นยังไงครับ มัน covering แล้วไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันถึงจะทำให้เราตัดพันธะการทำงานตรงนี้ออกไปได้ ทำพันธะการทำงานหมายความว่า เราไม่ต้องทำงานเพื่อหวังเงินละเพราะเรามี auto income มาช่วยใช้จ่ายมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเรา เห็นภาพไหมครับ ถูกไหมแต่ทุกวันนี้ผมกลับพบว่า คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักอยู่แค่สมการนี้ครับ นี่ ตื่นมาทำงาน หาเงิน หาเงินเสร็จสิ้นเดือนใช้จ่ายหมดเกลี้ยงถูกไหมไม่มีเก็บเหลือออม นี่ครับคือคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอยากเป็น wealth model อยากมี wealth จริงๆในชีวิต เราต้องทำให้ได้กรอบใหญ่ครับ ทำให้ได้ครบองค์ประกอบนี้ ซึ่งถามผมนะ มันใช้เวลาอยู่แล้วแหละ ถูกปะ ต้องบอกว่าหลายคนคิดว่าการสร้าง passive income หรือการสร้าง auto income มันได้มาง่ายๆ ผมบอกไม่ง่ายเลยนะครับ คุณต้องใช้ความอดทนความพยายามอย่างสูงมากๆ คุณต้องใช้เวลาเยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินต้นเยอะนะ คุณต้องใช้เวลาในการสั่งสมมันเยอะมากๆ หรือหรือแม้ว่าเรามีเงินต้นเยอะก็ตามนะครับ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายเราสูงนะครับ เป้าหมายเราก็ต้องสูงกว่าชาวบ้านนึกไหมเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ เรา สามารถ balance สองสิ่งนี้ค่าใช้จ่ายกับ auto income ได้มากน้อยขนาดไหน เมื่อไหร่ที่ auto income ของเรานะครับ มันมากกว่าตัวค่าใช้จ่ายได้ วันนั้นแหละเราถึงจะเกษียณรวยได้อย่างสบายใจจริงๆ พอเห็นภาพเนาะนะเพราะฉะนั้นนี่คือ wealth model ในภาพรวมที่ผมอยากให้พวกเราเห็นนะครับ ทีนี้มาต่อกันว่า แล้วถ้าวันนี้เราจะทำอย่างไร ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ได้มีเงินต้นเยอะนะครับ แต่โอเค วันนี้เราสามารถบริหารจัดการได้ละ เราสามารถทำงาน เราสามารถทำธุรกิจ แล้วเรามีเงินเหลือถูกไหมครับ เรามีเงินออมแล้ว แต่วันนี้เราออมฝากไว้ในแบงก์ไว้ในอะไรอย่างเดียว ประเด็นคือเราจะไปต่อยอดตรง part นี้อย่างไร นะครับนะตรงส่วนนี้อย่างไรเพื่อให้เกิด auto income กลับมาให้กับเรา ผมอยากให้พวกเรามาดูโมเดลนี้ครับ ซึ่งในมุมมองของผมอะในการลงทุนนะ ตลาดหุ้นไทย ผมมองว่ามันยังคงเป็น real passive income ผมยังยืนยันคำเดิมเสมอนะ หลังจากศึกษาหลังจากลองทำมาหลาย ๆ การลงทุนแล้วนะ ผมพบว่าเงินปันผลจากตลาดหุ้นไทย มันคือ real passive income อย่างยิ่งช่วงเนี้ยช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยโอ้โห ปันผลเข้ารัวๆเลยนะครับ เรารู้สึกว่า เออ เฮ้ย นี่แหละ มันคือความหอมหวานของเงินปันผลนะเพราะเราไม่ต้องเฝ้าตลาดจริงๆ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยจริง เรามุ่งมั่นทำสิ่งที่อยู่นอกตลาดนึกออกไหมครับทำงานทำธุรกิจทำอาชีพเรารับงานนู่นนี่นั่นทำอะไรไปครับ แต่ไอ้เงิน part หนึ่งอ่ะที่เราเก็บเข้ามาออมตรงเนี้ย เราก็เอามาลงทุนในตลาดหุ้นไทย มันผลิตดอกให้เรามาช่วยค่าใช้จ่ายเราได้ มาเป็นเงินออมเราได้ กลับไปลงทุนเพิ่มลงทุนเพิ่ม มันก็โตขึ้นทุกปีเงินปันผลโตขึ้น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 ทุกปีนะครับ มันเลยทำให้เราเริ่มเกษียณได้จริง ๆ เห็นภาพไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอา wealth model นี้ไปใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมอยากจะยกตัวอย่างให้ดูว่า แล้วถ้าสมมุติเรามีเงินออมเพียงแค่หลักพันนะครับ สมมุติว่าวันนี้เราออมอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับ ต่อเดือนนะ ปีหนึ่งคูณสิบสองไปถูกไหม เท่ากับปีละ หกหมื่น เอง ถูกไหมครับ จริงมันคือเดือนละ ห้าพัน อ่ะ ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะ แล้ววันนี้ถ้าเราใช้โมเดลที่ผมบอกว่าเออลงทุนหุ้นให้เติบโตแค่ประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ Capital Gain อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ลองมาดูเลยนะ ถ้าวันนี้เราออมแค่เดือนละ ห้าพัน นะครับ ผ่านไป สิบ ปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิบปี ปีละ หกหมื่น ถูกไหมเท่ากับเงินต้นนะอันนี้ผมเขียนว่าเป็นเงินต้นแล้วกันเนาะเงินต้นเราทั้งหมด หกแสน ถูกไหม แต่รู้ไหมครับว่ามูลค่าพอร์ตเท่าไหร่ value port เรานะครับหรือว่าไอ้เงินที่เราโตขึ้นน่ะจะอยู่ทบต้นไปเรื่อยๆนะทุกๆสิบปีนะสิบปีผ่านไปนะไปอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาท ถูกไหมอ่าอันนี้เราไม่ใช่บอกว่าลงทุนเริ่มต้นปีละ หกแสน นะคือปีละ หกหมื่น นะแต่ค่อยๆออมเดือนออมมาเรื่อยๆออมเดือนละ ห้าพัน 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 สิบปีก็ยังออมเดือนละ ห้าพัน อยู่แบบนี้ผ่านไปสิบปีเราจะมี value port หรือว่ามูลค่าที่เราสะสมไปเพิ่มขึ้นบวกกับผลตอบแทนที่ทบต้นแล้วมันเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทแถมยังมีปันผลให้กับตัวเองนะครับ เงินปันผลให้กับตัวเองเนี่ยอีกปีละ ปีที่สิบเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับในปีที่สิบนะ พอเห็นภาพไหม ถ้าเวลาเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยยี่สิบปีล่ะทบไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าสมมุติวันนี้เราอายุสามสิบหรืออายุยี่สิบห้าอายุสามสิบแล้วกันนะครับสิบปีสี่สิบเรามีปันผลปีละ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเงินเก็บได้ล้านหนึ่งละ นะ ต่อไปยี่สิบปีอายุห้าสิบนะครับเงินต้นเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คูณ คูณสองไปถูกไหมล้านสอง นะเงินต้นคือเงินที่เราออมจริงมีแค่ล้านสองนะแต่ว่า value port ขึ้นไปถึง สามล้านเจ็ดแสนบาท นะครับโดยที่ได้ปันผลอีกประมาณปีละ สามแสน สี่หมื่นสามพัน บาท เป็นครับตกเฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น แล้วนะ ยี่สิบปีออมเดือนละ ห้าพัน ยี่สิบปีนะ สามสิบปี เงินต้นเท่าไหร่ครับ ล้านแปดถูกไหม ค่อยๆสะสมครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนนะครับ สามสิบนะครับ value port นะจะนะครับจะขึ้นเป็นสิบล้านแปดแสนบาท แถมปันผลอีกประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท เกือบล้านแล้วนะครับ สี่สิบปีครับ เป็นไงครับสี่สิบปีนี่ เงินต้นเท่าไหร่ครับเอ่อประมาณสองล้านสี่ถูกไหม อ่าปีละหกแสนคูณสี่ปีสองล้านสี่ถูกไหมครับ value port เราจะขึ้นเป็นประมาณยี่สิบเก้าล้าน นะครับปันผลอีกประมาณปีละสองล้านหก Amazing ไหม สมมุติเราเริ่มทำแต่อายุยี่สิบนะครับหรือวันนี้ถ้าเราเป็นพ่อแม่คนถูกไหมครับเราอยากสะสมเงินให้ลูกก็ทำโมเดลนี้ได้ไหมครับถ้าวันนี้ลูกเราอายุสามขวบห้าขวบสิบขวบได้หมดถูกไหม อายุสมมุติอายุสิบขวบสิบปี เขามีปันผลปีละ เก้าหมื่นห้าพัน เป็นเบสให้กับชีวิตนะครับอายุสามสิบเขามี ปันผลปีละ สามแสน เป็นไงครับ สบายไหมการเงินเราจะเริ่มคล่องขึ้นไหมครับคล่องขึ้นจากเงินออมแค่หลักพันเองนะ วันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเงินออมหลักหมื่นหรือหลักแสนหรือหลักหลายหลายหมื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้มากแต่วันนี้อยากให้เห็นโมเดลว่าเราสามารถวางแผนการเกษียณรวยได้จริงๆจากการแค่ออมเดือนละแค่ ห้าพัน บาท นะครับเราสามารถมีปันผลหลักแสนได้แล้ว นะ วันนี้ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ไม่มีคำว่าสายเกินไปครับเราเริ่มได้ทั้งหมดนะแต่ขอให้เริ่มอย่างถูกต้องเริ่มอย่างมีความรู้นะลงทุนด้วยความรู้นะครับอย่าลงทุนด้วย ความรู้สึกอย่าลงทุนด้วยความเชื่อผมยังไม่เคยเห็นใครรอดหรือร่ำรวยจากการลงทุนด้วยความเชื่อ มาก่อนเลยนะครับหรือลงทุนด้วยความรู้สึกรู้สึกว่าตัวนั้นจะดีรู้สึกว่าตัวนี้ไม่มีครับเมื่อไหร่ที่เราเอา feeling เอาความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องกับการลงทุนเมื่อนั้นการลงทุนของเราจะเกิดหายนะขึ้นทันทีแต่ถ้าเราสามารถลงทุนด้วยความรู้ลงทุนด้วยหลักการลงทุนด้วยเหตุผลนะครับ ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ถูกต้อง มันจะไม่โตแบบหวือหวาครับแต่มันจะค่อยๆโตอย่างมั่นคงผ่านไปห้าปีผ่านไปสิบปีคุณจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ทำมาตลอดนะมันคุ้มค่าจริงๆนะวันนี้นะครับ บอกแล้วครับว่าการเกษียณรวยไม่ใช่เรื่องที่หลายๆคนทำได้ผมผมคิดว่าทุกวันนี้นะถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะผมคิดว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะครับที่สามารถเกษียณได้อย่างแท้จริง นะหลายคนอาจจะมีเงินเยอะอาจจะร่ำรวยก็จริงครับแต่ว่าเขาหยุดทำไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ที่หยุดทำสิ่งเกิดขึ้นคือรายได้หายรายได้ stop ต้องเก็บเงินเก่ากินนี่คือปัญหาอีกถูกไหมนี่คือสิ่งที่ผมเจอจริงๆนะจากพี่ๆหลายคนที่แบบอยู่ใน ไอ ซี บี Plus ก่อนเข้า ไอ ซี บี Plus เนี่ยก็โทรมาแล้วคุยกับผมนะบอกว่าเฮ้ยช็อปแบบพี่อยากจะทำยังไงให้พี่สามารถเกษียณได้อย่างสบายใจเนี่ยพี่วางจะวางแผนอีกห้าปีอีกสิบปีจะเกษียณเนี่ยพี่จะทำยังไงบ้างผมบอกว่าเราก็ต้องเริ่มจากวันนี้เพราะการเกษียณมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงเราต้องเข้าใจว่าการเกษียณไม่ใช่เรื่องง่ายการสร้าง passive income ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลามันต้องใช้การสั่งสมนี่คือสิ่งสำคัญมากๆถ้าเราเข้าใจสุดท้ายแล้วเราจะเกษียณได้อย่างมีความสุขเราจะเกษียณโดยที่ไม่ต้องพะวงคนข้างหลังครับนั่นคือเหตุผลที่ตลาดหุ้นออกแบบมาให้กับเรา นะเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนหุ้นด้วยความรู้ที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องสร้างเน้นการเข้าไปถือหุ้นเหมือนเจ้าของ การลงทุนของเราจะง่ายมากนะครับแล้วผมเชื่อว่าด้วยโมเดลนี้นะด้วยโมเดลของ Wealth Model แบบนี้นะครับด้วยตารางแบบนี้แบบง่ายๆการออมง่ายๆแบบนี้แค่เดือนละ ห้าพัน บาทมันสามารถทำให้ทุกคนเกษียณรวยได้อย่างแท้จริงอยากให้พวกเราลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมเชื่อว่ามันจะทำให้การลงทุนของพวกเราง่ายขึ้นอย่างแน่นอนสวัสดีครับ